สวัสดีครับพี่น้องครับ พบกับช่องตั๋นอรรถพล ลำเพลิน OFFICIAL ครับ มื้อนี้เฮามีภารกิจอีกภารกิจหนึ่งนะครับพี่น้องครับ เฮาสิเอามาลัยมาให้พ่อใหญ่ทวดนะครับ เป็น โล
ออกจะเตะตายนู่นล็อก
จ๊ะเอ๋ มา มา มาก่อน ออกมาก่อน ฮะ จะลุกมาเร็วถูก มา มาตรงแจ้งๆ นี่
ทางแคบบ่
ครับ ครับ อยู่แค่ อยู่แค่ มานี่ มานี่ ย่างดีๆ ฮอตก็วะ แม่เทพสวัสดีครับ ครับ มา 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 เออ ไม่ค่อยอยากถือกล่องลงหัน โอเค มัน
ต้องกรอบให้กรอบเลย
โอเค โอเค มานี่ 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 แม่เจ้าแม่ เออ มานั่งก่อน มีเอาของมาฝาก
ฝากของขวัญก่อน
มีของมาฝาก เดี๋ยวก็โวเจ้าที่กะลอมจะฝากเตือน นี่ก็น้อยใจ
เดี๋ยวก็น้อยใจ ฟังนัวเดี๋ยวก็น้อยใจ
นี่ นี่ครับ
มา
น้อยใจ
ร่มโพธิ์ร่มไทรของลูกหลานนะครับ วันนี้เอาของมาฝาก
ของหยัง
นี่
โอ้
ของมาฝาก ของขวัญ
นี่ น้ำพักน้ำแรง โอเค ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาต ขออนุญาต ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตเด้อ นี่ ถือ ถือ
มือนี่
นี่ โอ้ย
โอ้ย
รอเลย นี่
มีไว้ออกวะ
นี่ มีเพื่อเลยนี่ มีเพื่อเลย
มีเพื่อเลยเต้
เพิกว่าแน่
ไม่ดะกล้อง ไม่ดะกล้อง
เฮ้ย
ไม่ดะกล้อง
ดิ้งเหรอนี่ ให้อาจารย์นี่ ดิ้งเหรอ ให้อาจารย์บอกนี่ เฮ้ย มาใกล้บ่มีเผือ
ตันบุญแม่ก็
โอ้ ดิ้งเหรอ
อ้าว
รู้จัก
ยุ่ง ก็หัวยุ่ง
ล่ะ ดิ้งแล้วไง
แล้วก็ดีอะพ่อ
<laughs> โอ้ย บ่แม่นกระดาษ
ยัง
โอ้ เขาจะเอากระดาษมาห้อยเจ้าเห็นยังพอ
คนใต้กล้องแล้วคนสิหัว
<laughs> เออ เดี๋ยวก็สิหัวกันเจ้า สตางค์ สตางค์ สตางค์นี่
สตางค์วะ ก็เดีย สตางค์ก็เดีย
เออ
เนี่ย ถือให้ผมนะครับ ถือให้ผมนะ ถือกล้องผมนะ
ถือให้เพิ่น
มาโดนบ่ได้
ครับ
มามื้อนี้
เจ้า
โอ้ย ว้า
นั่นเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย ใส่แหวนอีกตัวนึง
ปลาตอนเจ้า สับปลาตอน
เร็ว
หมอลำ หมอลำมา
ไอ้แหวนตัวนึงอีก
เดี๋ยว
ประกัน ประกันเจ้า เจ้า เฮ้ย
เดี๋ยว
เอาไปนะมาเนอะ
เจ้าน่ะเนี่ยนะ เลียเจ้า
เออ วันนี้ไม่มีงาน พรุ่งนี้อยู่ภูเงิน นอกงานกูภูเงินเด้ ก็เลยเป็นเรื่องกู ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณ น้ำพักน้ำแรงครับ
ถ่ายมั่งนะ ให้ชุดมันเดือนนึง
ฮะ เออ ถ่ายอยู่ นี่ครับ ก็มาลัยเล็กๆ น้อยๆ ครับ เป็นน้ำพักน้ำแรงลูกหลานเอามาให้
เด้ นุ นุ
นุ นอ นอ นอ
เด้ เจ็ดห้าถอย เอ้ย นอไทย นอไทย เอ้ย อยู่นอไทย
นี่ครับ วันนี้ได้มีโอกาสกลับบ้านมื้อหนึ่ง <laughs> มื้อนึงก็เดินทางเฮ็ดงานคือเก่า
แม่น
ครับ อยู่ที่
มาลัยรุ่นเนี่ยนะ
เคยมาลัยให้กับว่า มาลัย
ไก่เทเจ้ารุ่นนี้
มาจากรังสิตครับเมื่อคืน ตีตรงมาจากรังสิตนะครับ มาลัยเมื่อคืนนะครับ นี่ อันนี้ขอบคุณนะครับ ทีมงานพี่ฮักของพี่ฮอตดี้นะครับ อันนี้ของแม่ออน อันนี้ของแม่ฮัก กทม. นะครับ ครับ ทีมงาน FC ตั๋นอรรถพลนะครับ พี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบพระคุณที่เมตตาและคอยซัพพอร์ต
อันล็อกแต่ไหน เอ้า โอ้ย
ล่า
อันล็อกอันไหน
เคย ยูทูบกว่า ยูทูบกว่า เคย เอ้า เด้อ เพิ่นบ่ฮู้เด้อนะ เพิ่นบ่ฮู้ บ่แม่นไลฟ์สด ลงยูทูบ
รอเลย
นี่ครับ นี่ อยู่ดีมีแฮง อยู่กับลูกกับหลานไปดนๆ เอ้า
ไกลๆ จบมาไกลเลย
ครับ โอ้ย เฒ่าแล้ว อายุหลายแล้ว อยู่กับลูกกับหลานไปดนๆ เดี๋ยวเอามาให้ใหม่ เดี๋ยวเอามาให้ใหม่ สุขภาพแข็งแรง ครับ
บ่เป็นหยังดอก
ครับ
ยันโบะมึง
ไม่ยันโบะมึงเนี่ยลูก
โอเค เอาจีบิด เปลี่ยนเอาจีบิดไปนี่ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวอันพ่อบ้านตัดให้ในบ้านเก็บไว้ให้เด้อนี่เด้อ ครับ ในบ้าน พาเอาจีบิดแอมาลัยจีดอนู่นนี่
เอ้ย นอนหลับฝันดี กอบกาพืช
กอบกาพืช กาพืช ปลาใหญ่ ปลาใหญ่มื้อนี้ เอาปลาใหญ่มาให้
เอ้ย นะกอบกาพืชนะเว้ย เออ เอา
ไอ้เฟียด เพียนเอามุดบิดนู่นเลย เดี๋ยวแม่เถอะ เพียนเอามุดนู่นนี่ นี่แอมาลัยจีดัวนู่นนี่ โอ้ อันนั้นบิดออฟเลยป่ะ เออ บิดออฟ บิดออฟ มาลัยเห็นไง นอนกอดเลย มาลัยคืนนี้นะ เกยกระเป๋าข่อยคือตก <laughs> ปอนุดเกยกระแตะปืน เออ
ลายใบบาน
เดี๋ยว เดี๋ยว เฮ้ย เจ้าบ้าน ตอดัวดิที่ปอด ตอดัว มองตอดัว ใช่ จะตอดัว ว้าย บายบาย
ปัดกระทงก็ แม่ลอกก็บ่อินมานี่ มานี่ ปัด
แกแอมน้อย แอมน้อย แอมน้อย <laughs> นี่หลานครับ แม่นหลานดอก น้องสาว น้องนี่นี่ น้อง น้อง โอเคครับ นี่ครับ บรรยากาศ กลับมาถิ่นฐานบัตร นี่ก็สิได้กลับไปพักผ่อนนะครับพี่น้อง พอดีว่าเอามาลัยมาให้พ่อใหญ่ทวดนะครับ มันก็สิจักหน่อยครับพี่น้องครับ เอาคันนี้มาครับพี่น้อง ไฟบ่มี ผมได้ส่องมาแบตมาครับ อยู่ประมาณนี้บรรยากาศ จ้า ล่ะ ตอนนี้ก็ โอ้ย วัยรุ่น วัยรุ่น ใจเย็น โอเคครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ เอามาลัยมาให้เพิ่นแล้วก็ยัง บิดเด้อ บิดเด้อ เก็บไว้ดีๆ ต่อโด อ๋อ เนี่ย ต่อโดเร็ว ต่อโดเร็ว เออ บิดออก โอเคครับ กลับก่อน อยู่ดีมีแฮงครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาเล่นนำ โอเคครับ ครับ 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 นี่ดึกแล้ว โอเคครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆ ของตั๋นอรรถพล ลำพูน Official ถ้าเบิ่งคลิปนะครับพี่น้องครับ มื้ออื่นครับ พ้อกันครับ อยู่ที่บ้านนา ตำบลภูเงิน อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษครับ พบกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ฝากมาเป็นกำลังใจให้พวกเขานำกันละกันครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย